สวัสดีครับ พบกับ YouTube Channel ช่อง Smart Farmer Online อีกครั้งหนึ่ง ครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาพบกับการวิเคราะห์แบบโคก หนอง นาแบบมาตรฐาน วันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ 3 ไร่ ครับ ก็สัดส่วน ประมาณ1ต่อ 1ต่อ 2 นะครับ48 กับ 100นะประมาณ 50นะด้านกว้าง 50 ด้านยาว 100 ครับ ก็เช่นเคยนะครับ พอ เราจะเริ่มงานขุดดินขุดหนองน้ำหรือว่า ขุดคูปั้นคันนาทองคำนะฮะ ขุดหนองน้ำเพื่อทำโคก เราก็ต้อง คิดหาแนวทางที่จะ วางแนวของคลองไส้ไก่ แล้วก็ปั้นโคกนะบริเวณสี น้ำตาลเนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันเราก็จะต้อง คิดปริมาณว่า มันจะ ใช้ปริมาณดินของ หนองน้ำ ขึ้นมาปั้นเนี่ยสูง ที่บนโคกเนี่ยได้เท่าไหร่ นะความสูงได้เท่าไหร่ ซึ่ง เราก็จะมาคิดละเอียดนะครับ โดยการเผื่อ พื้นที่ที่มี น้อยลงนะของโคก ก็เท้าความจากการออกแบบเนี่ยเราก็จะ ออกแบบในส่วนที่เป็นโคกเป็นหนองเป็นนา นะตามหลัก ภูมิสังคมโดยใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ โคก หนอง นานะครับ ทีนี้จากการที่เราได้ รับการอบรมมาเรื่องของการออกแบบ พอเป็นแนวทางแล้วนะครับ ซึ่งวิดีโอชุดก่อนๆเนี่ยเราก็ได้พูดถึงการออกแบบ เป็นเบื้องต้นมาหลายวิดีโอแล้วนะครับ ก็ชุดนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ หาที่ลงของดินหลังจากที่เราขุด คลองไส้ไก่ขุด คูปั้นคันนา แล้วก็ขุดหนองน้ำปั้นโคก เราก็มา เสนอวิธีการ คิดวิธีการโยกย้ายดิน จากการที่เรามีแบบแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เราควรจะเตรียมก็จะมีหลายค่า นะครับ ก็ใช้การคำนวณเป็นหลักเพราะว่า ดินจำนวนเยอะๆเนี่ยเราจะโยกย้ายไปไหนเนี่ยก็ต้องคิดให้รอบคอบคิดก่อนหน้าที่จะไปทำจริง ครับถ้าดูในตารางตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นมีตารางที่เราจะต้องไปคิดคำนวณไว้ล่วงหน้า อย่างเช่น คิด พื้นที่หนองน้ำพื้นที่แปลงนา พื้นที่ของเส้นรอบรูป ของแปลงเรา นะฮะแล้วก็ ความยาวของ คูนา คูนาที่อยู่ในนาเนี่ยนะครับ ก็คือรูปนี้นะฮะสีฟ้าเนี่ยโอเค อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ล่วงหน้าขณะเดียวกัน การสรุปรวบยอด พื้นที่ทั้งหมด ก็ทำตารางไว้รองรับ ซึ่งตารางนี้ก็จะมี ตารางของพื้นที่รวมคือพื้นที่แปลง พื้นที่หนองน้ำนะโดยแยกเป็นพื้นที่หนองน้ำก็คือพื้นที่หนอง พื้นที่นา แล้วก็พื้นที่โคก ตอนนี้ในตารางนี้เราจะสรุป พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นบริเวณที่จะปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกป่า นะก็จะปลูกได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นข้างถนนหรือว่าข้างทาง ก็ต้องคิดพื้นที่ถนนไว้ พื้นที่ตรง รอบๆแปลงเรา จะเรียกว่าพื้นที่ ของระยะร่น นะคำว่าระยะร่นก็คือระยะที่เราเซตแบ็กหรือว่าถอยออกมา จากรั้วเนี่ยเข้ามาในที่เราเนี่ยให้มีระยะบ้าง ไม่ถมดินไปชิดรั้ว เพราะดินมันจะพังหรือว่าทลายลงไปสู่พื้นที่ของแปลงข้างเคียง แล้วก็พื้นที่คลองไส้ไก่ สองฝั่งของคลองเราก็จะเรียกว่าเป็นพื้นที่ ปลูกต้นไม้ด้วยเพราะฉะนั้นป่า1ป่า2ป่า3แล้วก็ป่า4เนี่ยก็จะรวมกันเรียกว่าโคกก็แล้วกัน คือเป็นบริเวณที่ปลูกป่า ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างหรือป่า5ระดับเราก็เลือกเอาว่าตรงไหนจะปลูก สูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะไรเงี้ยนะครับ สูงกลางเตี้ยเลี่ยดิน ก็ มาชี้แนะกันตั้งแต่แรกเลยว่าสิ่งที่เราจะต้องคิดไว้ล่วงหน้า สิ่งที่จะต้องคิดไว้ล่วงหน้า ก็มีพื้นที่ของหนองน้ำนะบ่อ1บ่อ2นะมีกี่บ่อก็คิดไว้เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับส่วนสีเขียวนี่ก็เป็นพื้นที่แปลงนาซึ่งมีคูนาอยู่ด้านในแล้วเรียบร้อย ตามรูปเมื่อกี้นะสีฟ้า ครับเสร็จแล้วเอามากรอกในตารางนี้นะหนองน้ำ2ส่วนก็คือสีฟ้าข้างบนเนี่ยนะฮะ429กับ598เนี่ยกรอกเข้าไป พื้นที่แปลงนาสีเขียวก็มี3ส่วนมี471มี601นะครับเราก็กรอกตรงนี้ แล้วก็เส้นรอบรูปเส้นรอบรูปก็ไม่ยากนะฮะ48บวก100บวก48แล้วก็บวก100นะถ้าแปลงนาของเราแตกต่างจากนี้เราก็กรอกเส้นรอบรูปที่มันโค้งยักไปยักมายึกยักไปตามแปลงของเรานะฮะ ก็จับตัวเลขนี้รวมกัน เสร็จแล้วคูนาก็หามาแล้ว นะคูนาหามาแล้ว36 64 36รวมก็เป็น2600ก็เป็น136เมตร นะฮะก็กรอกไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกช่องหนึ่งอีกคอลัมน์หนึ่งก็คือ คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่คือส่วนที่อยู่นอกเหนือจากคูนาจริงๆคูนาเรา ในภาษาของเราเราก็เรียกว่าเป็นคลองไส้ไก่นั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ข้าง อยู่ในแปลงนาแล้วก็ขุดปุ๊บแล้วก็ไปทำเป็นคันนาเลยแต่บริเวณที่เหลือเนี่ยเราก็จะเรียกว่าคลองไส้ไก่ด้วย เช่นที่อยู่บนโคกหรืออยู่ตามแนว ข้างถนน ขุดร่องน้ำขุดคลองเราก็จะเรียกว่าคลองไส้ไก่ ครับซึ่งในแบบเนี่ยเรามีปริมาณจากแบบ ปริมาณจากแบบซึ่งเป็นตารางไว้เนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ตัวเลขมันก็จะเป็น400เมตร ความยาว400เมตรเพราะฉะนั้นเราเอาไปลบออกจาก คูนานะฮะ ถ้าตามสูตรนี้ ซึ่งจะเป็น400นะ หรือ350อันนี้คือเราปรับได้เป็นตัวแปร นะครับ ถ้ากรอก400แล้วปรากฏว่า ดินมันสูงเกินไปมันเยอะเกินไปที่จะทำบนโคกเนี่ยเราก็ลดหลั่นตรงนี้ได้ ส่วนเรื่องของการเบิกจ่ายอะไรต่างๆแล้วก็ไปดูเงื่อนไขของการเบิกจ่ายนะอันนี้เป็นการคิดเชิงปริมาณ หาที่ลงหาที่ถม โยกย้ายดิน ในเชิงของการคิดคำนวณนะครับ ก็ สมมติว่าตรงนี้จาก400ทอนเหลืออยู่350ก็จะเหลือเป็นพื้นที่คลอง ที่ไม่ใช่คูนาก็เหลือความยาวเท่านี้ซึ่งตารางนี้เราจะโยงเข้ามาคำนวณเป็นพื้นที่ที่เหลือ เป็นพื้นที่สรุปรวมทั้งหมด นะครับทีนี้ จากการที่เราได้ ออกแบบเบื้องต้นนะนี่คือการออกแบบเบื้องต้นส่วนตรงนี้คือแบบทำจริงหรือแบบที่ได้รับมาแล้วก็ประยุกต์ว่าเราจะทำยังไงนะครับประยุกต์ว่าเราจะ โยกย้ายดินยังไงก็อธิบายตารางนี้ ละเอียดนิดนึงนะครับเช่นพื้นที่แปลง 4,800 ตารางเมตรหรือว่า3ไร่เนี่ย ตามที่เราออกแบบว่าเป็น หนองน้ำ1ไร่นา1ไร่แล้วที่เหลือเป็นโคก ก็ได้คำนวณมาจากข้างบนเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาสรุปให้ดูเฉยๆว่า เป็นสัดส่วนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ตามนี้นะฮะเช่นเป็นหนองน้ำนะ 1,600 หาร 4,800 ก็คือ 33% ก็ตรงนี้นะครับ ขณะเดียวกัน ตัว ที่เหลือนะมีหนองน้ำมีนาแล้วก็ที่เหลือจะเป็นโคก นะเราจะเรียกภาษาเดียวกันทั้งหมดตรงนี้เรียกว่าเป็นโคกโคกก็หมายถึงที่สูงสูงต่ำต่ำ ที่ไม่ได้ทำนาแล้วก็ไม่ใช่หนองน้ำนะก็คือพื้นที่ที่เหลือ ก็อาจจะเป็นถนน อาจจะเป็นระยะร่น ข้างๆแปลงข้างๆรั้วซึ่งเรา ไปทำคลองทำอะไรแทรกๆได้นิดนึงแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้เราจะเรียกว่าพื้นที่ป่าข้างถนนพื้นที่ป่าตามแนวระยะร่นพื้นที่ป่าตามแนวคลองไส้ไก่ แล้วก็พื้นที่ป่าคำว่าป่านี่คือต้นไม้นะฮะหลายระดับ นะ5ระดับเสร็จแล้วก็พื้นที่โคกจริงๆก็จับรวมกัน ถ้าดูจากตารางตรงนี้เนี่ย พอเอาตัวเลขพวกนี้รวมกันแล้วเนี่ย คือตัวเลขนี้มาจากการที่เราคิดคำนวณไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้โคก ไม่เหลือ ภาษาของเขาตรงนี้ โคกติดลบละ ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีที่ปลูกต้นไม้เพราะเราใส่ต้นไม้ให้ไว้ตรงนี้ไป3จุดละ3พื้นที่ละ3ส่วน แต่ถ้าเรา ไปลดทอนตรงพื้นที่ตรงนี้ลงจากแบบทำจริงหรือว่าแบบทางที่เรา ได้รับกัน ในโครงการนะเพราะฉะนั้นพื้นที่หนองน้ำมันจะไม่เต็มตามที่เราออกแบบไปละ นะจาก 1,600 มันก็จะเหลือเท่าไหร่ ตรงนี้นะ ตรงนี้แหละที่เราได้ถอดพื้นที่ไว้ตามที่เราทำไว้เบื้องต้นเมื่อกี้ นะครับพื้นที่นี้นะฮะ งั้นเรา พอเรากรอกพื้นที่ตรงนี้ ในแต่ละส่วนแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นหนองน้ำเป็นแปลงนาหรือว่าเส้นรอบเราก็จะโยงมานี่อย่างเช่นหนองน้ำนะจากแบบถอดแบบออกมาได้พื้นที่ 1,027 ตารางเมตรแปลงนา 1,373.7 ตารางเมตร นะครับ ทีนี้พื้นที่ถนน เราต้องออกแบบเอง ว่าจะเอายาวเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ ซึ่งจากการออกแบบของเราเนี่ย ก็ได้มาแล้วตัวเลขนี้ตัวเลขนี้อันเดียวกัน แล้วก็ ระยะร่นนี่ก็มาจาก เส้นรอบรูป นะเส้นรอบรูป200กว่าเมตรแล้วจะร่นมาเท่าไหร่ก็คือ setback มาเท่าไหร่เราก็สมมติว่าเมตรหนึ่ง เมตร5เซน นะเอาเมตร5เซนคูณด้วยความยาวเส้นรอบรูปก็จะกลายเป็นพื้นที่ เท่านี้นะอันนี้ตัวเลขเดียวกัน ครับเพราะฉะนั้น เรารู้พื้นที่ที่เหลือของระยะร่นแปลว่าเราจะไม่ถมดินไปทำโคกว่าเราต้อง setback มาอาจจะถมนิดๆหน่อยๆได้ถมไม่เกิน50เซนได้ ถ้าถมสูงเดี๋ยวดินจะทะลักหรือว่าไหลไปที่แปลงข้างเคียงนะครับ แล้วก็คลองไส้ไก่ก็เช่นเดียวกัน ก็ บริเวณที่เป็นลำน้ำเป็นคลองไปนั่นนะเราก็จะ ปลูกต้นไม้ไม่ได้แล้วมันเป็น ในคลอง ก็ต้องหักออกเพราะฉะนั้นโคกจริงๆมันก็เหลือแค่นี้ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นคำว่าโคกคือที่ที่โล่งๆเนินๆเนี่ยก็จะเหลือแค่100กว่าตารางเมตร ส่วนที่มาว่า3ตัวนี้มายังไงก็ ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ถนนนะก็มาจากข้างบนนี้นะ ครับถนน เราก็มาจากการออกแบบว่าถนน จะให้ยาวกี่เมตร นะถนนในโครงการเราก็ต้องไปวาด คร่าวๆนะจากการที่ว่าเรามีเส้นรอบรูปเรามีอะไรพวกนี้เราก็คิด คร่าวๆว่าสมมติว่า100กว่าเมตร160 170เมตร นะความสูงเท่าไหร่ ถนนเราจะสูงนิดนึงเพราะว่าจากการที่ผมทดลองใส่ตัวเลขไว้หลายหลายแบบ นะดินเราจะเหลือค่อนข้างจะเยอะก็เลยถนนมันจะไม่สูงแค่เมตร50นะสูงเยอะเลย นะสูง2เมตร20ความกว้างถนนก็4เมตร มีลาดชันด้านข้างก็ว่ากันไป ครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ปริมาตรดินที่จะเอามาใช้ทำถนนนะคือปริมาตรที่ดินที่เอามาจากหนองน้ำหรือว่าจากการขุดคลองนั่นแหละ เป็นเท่านี้ก็คือ 2,363 ลูกบาศก์เมตร นะครับก็เอามาใส่ไว้ตารางนี้ ซึ่งก็คิดเป็นพื้นที่ออกมาได้เท่านี้นะครับ ถนนปริมาตรดินเท่านั้นแต่ว่า พื้นที่ก็ เรารู้ว่ามันกว้างเท่าไหร่4เมตรเราก็จะรู้ว่ามันกี่ตารางเมตรขณะเดียวกัน ระยะร่นเรารู้แล้วเมื่อกี้เส้นรอบลูกคูณด้วยระยะ setback ก็ได้เท่านี้ตารางเมตร ขณะเดียวกันคลองไส้ไก่ ซึ่งเราก็รู้ความยาวแล้วจากการที่หักคูน้ำออกเพราะว่าคลองไส้ไก่ตามแบบ ที่ทางเราได้รับนะความยาวของคลองมันจะเป็น400เมตรถ้าดูตามตัวเลขนี้จะเป็น400เมตร ก็เอา400เมตรไปลบคูน้ำ136ก็เหลือเท่านี้ โอเคเมื่อเรารวมพื้นที่ทั้งหมด ของหนองน้ำอันนี้คือตามแบบ ผสานกับสิ่งที่เราถอดแบบแล้วก็สิ่งที่เราออกแบบเองไม่ว่าจะเป็นความยาวของคลองไส้ไก่เป็นความยาวของถนนความสูงของถนน แล้วก็ของคันนาด้วยอะไรด้วยเนี่ย ก็จะได้ พื้นที่จับรวมๆกันมาตรงนี้ ได้ทั้งหมด3ไร่พอดี คือเราก็ต้องเช็คกันนะฮะว่าให้มันครบ3ไร่ คือผู้นั้นเรากำลังเฉลี่ยหรือว่าเกลี่ยออกไปว่าเราพื้นที่ส่วนไหนเป็นส่วนไหนบ้างนะครับ เสร็จแล้ว ดินเมื่อกี้ยังเหลืออีกนิดนึงพื้นที่โคก เหลืออยู่นิดเดียวเพราะว่าเราเอาไปทำโน่นทำนี่เรียบร้อยพื้นที่โคกจริงๆที่จะมาคิดปริมาณดินก็เหลืออยู่เท่านี้ นะครับ404ลูกบาศก์เมตรมาจากพื้นที่ที่เหลืออยู่เท่านี้แบ่งเป็นส่วนสูงส่วนต่ำ นะส่วนยอดกับส่วนปกติ นะครับ ก็ สรุปออกมาได้ว่าเรามี ปริมาตรดิน นะทั้งหมด ในโครงการเนี่ย เอาไปใช้ในส่วนต่างๆจากแบบมี 4,000 เอาไปใช้บริเวณที่เป็นถนนเท่านี้บริเวณที่เป็นโคกเท่านี้บริเวณที่เป็นคันนาเท่านี้ ก็จะเหลือดินนิดหน่อย อันนี้คือการคิดจาก แบบที่ทางผู้ออกแบบ ได้ทำได้เตรียมไว้ให้เรา ทีนี้ถ้าเราคิดเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้อีกเช่น สมมติปริมาตรดินมันพองตัวเนี่ยเราเผื่อไว้เยอะๆหน่อยแล้วกัน นะอันนี้เผื่อไว้20 ถึง 35% ในตัวเลขนี้สมมติเผื่อ25ก็คูณด้วย 1.25 ก็จะได้เป็น 5,000 นะ 1.25 คูณด้วย 4,000 เท่ากับ 5,000 เพราะฉะนั้นเมื่อเอาไปทำเป็นถนนเอาไปทำเป็นโคก เอาไปปั้นคันนาเราก็จะมีดินเหลืออยู่ ก็เอาไปทำอย่างอื่นอีก ก็เอาไปทำโคกเอาไปทำถนนไปทำคันนานั่นแหละ ก็ทำให้มันสูงขึ้น ซึ่งเราได้คำนวณมาแล้วว่าโคกเราอะนะสูง2เมตรขึ้น จนเกือบ3เมตรถนนเราก็ถูกสูง2เมตรคันนาเราก็เกือบ2เมตร นะย้อนไปดูตัวเลข อย่างตรงเนี้ยถนนก็2เมตร20นะคันนาก็ คันนาก็สูงเมตร 80ขณะเดียวกันโคกก็มี2ส่วนคือส่วน2เมตร10กับส่วน3เมตรงั้นพอดูเป็นภาพรวมแล้วเนี่ย ทั้งแปลงของเราก็จะไม่มีส่วนไหนที่เป็นดินเดิมแล้ว ไม่มีแล้วครับเพราะว่า ถนน ก็สูงเกือบ2เมตร2เมตรนะฮะถนน2เมตร คันนาก็เมตร 80บนโคกก็2เมตร10กับ3เมตรเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยพื้นที่ทั้งหมดที่ไม่รวม หนองน้ำกับแปลงนาเนี่ยพื้นที่ของเรามันจะกลายเป็น2เมตรขึ้น2เมตรขึ้นเพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นที่มาว่าเราต้องมีระยะ setback หรือว่าระยะร่น ที่อยู่ตรง รอบๆแปลงของเราเนี่ยเราต้องมีระยะถอยมานิดนึง สมมติว่าเราถมเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราถมดินตั้ง2เมตรเราจะไปถมชิดรั้วทุกด้านนี่ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่ามันก็จะไหลลงไปหาที่ข้างเคียง ก็ต้องถอยมาสักเมตรเมตรกว่านิดนึง นั่นแหละก็เลยกลายเป็นที่มาว่าดินเรา ก็ถมในแปลงเราเนี่ยสูง โดยเฉลี่ยแล้ว2เมตร นะครับ ก็พอเข้าใจนะครับว่าเป็นการคิด หาทาง เอาดินที่ขุดเนี่ยไปถม ปั้นเป็นโคกไปทำเป็นคันนาแล้วก็ไปทำเป็น ถนน ก็จะได้ความสูงตามที่เราคำนวณออกมานี้แล้วก็คิดเผื่อ ดินพองดินอะไรเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแนวทางในการ ก่อนที่เราจะขุด เราก็คิดวางแผนเส้นทางของคลองไส้ไก่เส้นทางของถนนแล้วก็แนวของคันนา ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คิดปริมาตรดินไว้ จะได้ ตั้งรับได้นะครับ นะตัวเลขด้านนี้ก็จะตัวเลขเดียวกัน โอเค ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังจะเริ่มขุดโคกหนองนา เอาไว้เป็นแนวทางในการคิดโยกย้ายดินนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม YouTube Channel ของเรา Smart Farmer Online สวัสดีครับ